น่ารักมาก ลิซ่าไปไหว้พระทำบุญที่วัด เห็นการแต่งกายแล้ว แฟนคลับปลื้มสุดๆ เป็นซุปตาร์ระดับโลกที่ใช้ชีวิตประจำวันได้น่ารักมากจริงๆสำหรับเธอคนนี้ ลิซ่า blackpink เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอได้กลับมาเมืองไทย ก็มักจะมีการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆกับคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นการไปเดินตลาดหรือแม้แต่การไปทำบุญไหว้พระที่วัด สาวน้อยลิซ่าก็ทำตัวเหมือนกับเด็กสาววัยรุ่นทั่วไป ที่ไม่ได้มีความเว่อร์วังเหมือนกับซุปตาร์ต่างประเทศหลายๆคนเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนี่เองเป็นสิ่งที่แฟนคลับทั่วโลกโดยเฉพาะชาวไทยต่างชื่นชอบในความที่เป็นสาวน้อยลิซ่าที่ใสๆน่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเอง โดยเฉพาะล่าสุดยิ่งเพิ่มความปลื้มให้กับเหล่าสาวก blink ชาวไทยเป็นอย่างมาก เมื่อสาวลิซ่าได้เดินทางไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยากับคุณแม่ และก็ปรากฏให้เห็นถึงการแต่งกายแบบไทยๆ ที่เธอได้นุ่งผ้าซิ่นกับชุดสุดเรียบร้อย ไม่น่าเชื่อว่านี่คือหนึ่งในซุปตาร์แห่งวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก ที่ไม่ว่าจะมองยังไงแล้วเธอก็เป็นเพียงสาวน้อยน่ารักคนหนึ่ง ที่เข้าไปอยู่ในหัวใจของคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวไทยอย่างเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง